สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
พนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับบ่นี่ โอ๊ย
โอ้ย อ๋อมันนั่งมาได้บ่ อ๋อนั่งข้างหน้าเลยบ่
นั่งของเครื่องยนต์อ่ะ
แย่ ฮะ แย่กว่า
ข้างหลังดีกว่า
อ๋อพอละ พอที่นั่งข้างหน้าบ่ มีป่ะ มันออกแค่ว่ะ
นั่งนะคุณ
อีหลีแหล้ว
ว้าว เอ
ไป
อวันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยว
ได้ขึ้นจนได้ทีนี้ เอ้า มาแล้วก็ต้องขึ้น เอ้า
ปวดขี่ไปขี่ในป่าแม่มนา
สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็นั่งรถแต๊กๆนะคะ ขึ้นภูเขานะคะ
เอาแอร์ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน
เอาบอก
นี่นี่นะ ดีตากฝน
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่
สายการบินอะค่ะ
สายการบินนกแต๊กแอร์ไลน์นะคะ นกนกแต๊กแอร์ไลน์นะคะ
ผู้โดยสารทุกท่านกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะ
ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาเกาะหัวให้ดีนะคะ
อันนี้เรามากับทททนะฮะ
เคยเที่ยวไทย
การท่องเที่ยวเหรอคะ เออเที่ยวไทย ไปกันนะคะ
ไม่ได้ว่านะ
อันนี้ปอมแปมวะเนี่ย
ป๊อปแปม ป๊อปแปมค่ะ
ปอมแปมย้ายปอมแปมนั่นน่ะ
แยกป๊อปแปมค่ะ
เออ
เขาเอิ้นยังบอกพอที่ตาเรียกไป
คุณหมิงเมืองเลย
หมี วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน
เรามาเราต้องไปให้ถึง
พักไปก่อน ไปหอดก่อนว่าสิไป
แล้วตรงนี้เลยครับ
แล้วก็งานละ ที่ไปเก็บบ้านก็ไปยัง เราวอ
จักหน่อยครับเดี๋ยว ผมไปเรื่อยๆกิโลพอที่ไหนพอกิโล
วัดถ้ำดอกบัว
เลี้ยวซ้ายพา พาอ้อยไป
อ๋อ มันต้องเลี้ยวลงนี้บ่
ขวานี่แหละ ขึ้นไปได้เรื่องมันถึงโคคอ
ต่อไปทางวิบากได้ไหม
มี
เอา
เอา
ทางนี้เป็นแบบนี้ครับ
เอาเอาก็ไปสิแบบนี้เนี่ย ผู้โดยสารทุกท่านงด
พอที่ตาพอพอเป็นครับ
เดี๋ยว
ไหน
เปลี่ยนใจท่านพอดีสิ
แอนจี้ลงก่อน
ค่ะ
มาเอาหุ้นอ้อยวะครับ
ตอนนี้กำลังเข้าป่าหาหน่อไม้นะครับ
อ๋ออีหลานเนาะ
เราพาทุกวันนี้เราพาทุกคนมาเก็บเห็ดนะคะ
เอาไม่เห็น
ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งสวนา
เอามาเก็บเห็ด
มาเก็บเห็ดมามาเก็บหน่อไม้
โอ้ยหน่อไม้เห็นบอบอที่ตา
ทำไมทำไมทำไมพวกทำไมพวก
หน่อไม้ หน่อเป็นไงเนี่ย
แต่ว่ามันเป็นเขตอภัยทานแล้วนะ
เอาเสียมมาบอ
ไอ้ท่านมันจะสามหัวหน่อไม้มันเป็นยัง
โอ้
เขตวัดได้นี่
เป็น เป็นตามีเห็ดปวกออกเนาะ
โอ้ยไม่ต้องเห็นบอกหลายเนาะ
ยังว่า
มานี่ยังเนี่ย
ผักมาเรื่องพอ
ไปมีบักเล็บเลี้ยวเนาะ
ไอ้นี่ส่วนคนเดียว เอาตัวสุดท้ายดีเลย
โอ้ปลาอ้อยบอที่ตา
โอ้ขอบคุณยังใช้ไซทอดนะครับผม ใช้ไซทอดนะ
เหมือนแบบมาแบบมารอให้รอหน้าอย่างเงี้ย มาเที่ยวแบบ
เส้นทางแรลลี่ครั้งที่หก
ไปตัดหน่อยเพื่อนเล่าผม
เรามองข้างหลังเราก็เริ่มเข้าสู่เขตพื้นที่แล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืน
<laughs>
อยากไป
โอ้พี่น้องกันเลยสิวินน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นบรรยากาศงามๆครับ
กว่าจะเจอ
ไม่ตองเหรอ
กว่าจะเจอที่กว่าจะเจอที่สวยต้องเจอที่ลำบาก
โลกแค่
ที่ลำบากก่อนเนาะ
มันไปได้บ่ล่ะน้อย
ไม่ได้ เพิ่นเพิ่นเรียนอยู่เบิดมือเนาะ
ตายเลย
เอาตบได้นะนี่ลงมาสิได้ไปรับบ่
วาย
<laughs> ลำบ่ได้เด้นี่
โอ้สุดยอดเลยครับ เอามันต้องมาต้นไผ่จริงกันเนาะ ต้องมาต้นไผ่แบบนี้มันจะมวน
ผจญภัยครับ โอ้ โอ้
ดีนะเขาเอา
โอ้
ข้างใน
โอ้
โอ้ยรถบนแห้งก็อย่าง เอารถโฟวิว
กว่าสิพ้อหม้องงามก็ต้องพ้อความลำบากก่อน
ปวดมากหรอกครับหนึ่ง ปวดมากหรอก
พวกนั้นไม่ดีปะ
โอ้บรรยากาศดีเลย
น้ำไม่ดีเนาะ
แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม
มันเจียบจอยเยอะครับหมายว่ากู
โอ้ ไปนอนคนนี้เล่นเลย
อ่ะงั้นดีป่ะ
เอาหอดแล้วตอนนี้
ขาบอก
ขาขาวขาขาว
นี่แหละครับเดี๋ยวสิได้ย่างขึ้นไปเลยอันนี้ก็เงินเนี่ย
อันนี้เรามาถึงแล้วนะครับผาบ่อง
ผา ผาบ่อง ผาบ่อง
เอาแล้วเขาต้องย่างขึ้นไปบอก
ย่าง
แต่เข้าไปอีกอย่างน้อยเดี๋ยวเราไม่อย่าง
ผาบ่อง ดินแดนตำนาน
ปา
สามเล่มเกวียน วนอุทยานผางาม
มีมีร้านค้าขายบ่นี่มีได้คิดแล้ว
นี่ดินี่นะ พ่อน่ะไม่ให้แล้ว สาธุอีหลามาเที่ยวเด้อแม่เอ้ย ให้โชคให้หมัน
อีหลามาเที่ยวเด้อแม่เอ้ย
เห็นไหมครับพอผ่านเข้ามาปุ๊บบรรยากาศเย็นมากเลย
เอาพอดีตาทำหน้าที่ไก่นะ
ป้านาทีไก่ที่นี่เอา
ทำหน้าที่ไก่นะ
พอเขามาปุ๊บติดแอร์เลยดิมองหน้าก็เห็นติดแอร์เลยดิ
ฮะ
เริ่มติดแอร์แล้ว
แต่ว่าพอขึ้นไปปุ๊บสิเป็นฮีเตอร์แล้วบัดนี้
โอ้เย็นเนาะ เออเย็นว่ะนั่น
อืม
อุ้ยเป็นตะกิ่งจื้อหลายเด้
อากาศเย็นเลย
ไม่มี
บ่มีดอกเพิ่นมาเที่ยวแรงขึ้นแรงลง
ก็จับกินมันแล้วลูก
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบรรยากาศข้างบนครับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ผา ผางามบ่
หางาน
ผางาม
อำเภอหนองหิน
อันนี้จะซื้อไม่ใช่เรื่องถามมอง
โอ้อำเภอ หนองหินเป็นบ่
น้อง
อำเภอหนองหินครับ จังหวัดเลย
เคล็ดลับก็คือไม่ต้องมองข้างบน เดินไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมองข้างบนแต่เราก็มองแล้วแหละ
เพราะว่าถ้ามองข้างบนเนี่ย
ไกลเหลือเกิน
เฮ้ย
ออกกำลังกาย
โอ้ยพ่อชิตะกินข้าวแล้วพาเรามาออกกำลังกายแล้วทีนี้
ระวังหัวด้วยนะครับ
ระวังหัว
ดูด้วยนะฮะ
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้กันนะคะ ติดตาม อี พี สองนะคะ
ออกกำลังกายนะ
กดสีฮอนถามเบิร์ว่า ข้างหน้า จุดหมายเราจะเป็นยังไง
นี่พอดี
สวยแค่ไหน
ให้ปวกวัน
เอ๊ะพวกในภู
ดันดาก็ต้องไปดัน โอ้ย
มาแล้ว